เป็นเพื่อนร่วมงานกันเนี่ยแหละครับก็เป็นศิลปินกับผู้จัดการเนาะแล้วก็ในเรื่องที่คนเข้าใจผิดกันผมยืนยันได้เลยว่าไม่ไม่เป็นอย่างที่ทุกคนคิดแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมไม่เคย เขาเรียกอะไรจะต้องมีระยะห่างว่าแบบเอ้ยฉันเป็นศิลปินนะคุณเป็นคนทำงานผมมองว่าทุกคนเป็นเพื่อนเป็นครอบครัวอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็เราก็สนิทกันอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการหรือว่าเป็นทีมงานส่วนไหนก็ตาม
อ่า
ไม่ได้เชิงเปลี่ยนผู้จัดการครับจริงๆคือตอนนี้ผมกำลังที่จะเหมือนก้าวเข้าสู่ เป็นช่วงใหม่ของชีวิตแล้วกันครับตอนนี้ผมกำลังจะออกมาทำบริษัทของตัวเองครับ
อืม
จริงๆก็ต้องขอบคุณครับขอบคุณ GMMTV ครับขอบคุณพี่ถามากๆที่ คือถ้าไม่มี GMMTV ไม่มีพี่ถาก็คงไม่มีไบร์ท วชิรวิชญ์ในวันนี้แน่นอนครับก็ต้อง
ในเรื่องเกี่ยวกับผู้จัดการเรา
อ๋อ โอ้ โอเคครับก็ คือถ้าเกิดให้พูดจริงๆความสัมพันธ์ของผมกับผู้จัดการก็เป็นผู้เป็นเพื่อนร่วมงานกันเนี่ยแหละครับก็เป็นศิลปินกับผู้จัดการเนาะแล้วก็ในเรื่องที่คนเข้าใจผิดกันผมยืนยันได้เลยว่าไม่ไม่เป็นอย่างที่ทุกคนคิดแน่นอนครับ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออเพราะว่าอย่างถ้าใครเห็นตอนที่เป็นผู้จัดการเก่า
ครับ
เราก็
ครับคือผมเป็นคนที่ไม่ว่าจะผู้จัดการหรือทีมงานไม่ว่าจะในธุรกิจส่วนตัวของผมเองหรือว่าทีมงานที่เราทำงานกันใน part บันเทิงเนี่ยครับผมไม่เคย เขาเรียกอะไรจะต้องมีระยะห่างว่าแบบเอ้ยฉันเป็นศิลปินนะคุณเป็นคนทำงานผมมองว่าทุกคนเป็นเพื่อนเป็นครอบครัวอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็เราก็สนิทกันอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการหรือว่าเป็นทีมงานส่วนไหนก็ตามครับ
อ่า แต่ก็เห็นมีการเปลี่ยนแปลง
ครับครับ
เห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลง
เอ่อไม่ได้เชิงเปลี่ยนผู้จัดการครับจริงๆคือตอนนี้ผมกำลังที่จะเหมือนก้าวเข้าสู่ เป็นช่วงใหม่ของชีวิตแล้วกันครับตอนนี้ผมกำลังจะออกมาทำบริษัทของตัวเองครับ
อืม อืม
ซึ่งเป็นบริษัทที่เอ่อทำเกี่ยวกับบันเทิงนี่แหละก็ทาง contact ที่ผมเปลี่ยนใน ไอ จี ก็จะเป็น contact จากทีมใหม่ของผมคือตอนนี้เราก็มีการเซตทีมขึ้นมาแล้วแล้วก็อย่างพี่แอมที่เห็นในในเอ่อ ไอ จี ผมก็เป็นคนของทีมใหม่แล้วครับ
ก็คือจะ
จริงๆคือ อันนี้ก็คือไม่ต่อสัญญาช่องถูกไหมคะไบร์ท
ครับก็หมดสัญญาผมหมดสัญญากับทาง GMMTV แล้วตอนนี้ก็ได้ออกมากำลังจะได้ออกมาทำเองครับ
ตอนนี้ก็คือหมดแล้วหรือยังคะหรือยังไม่หมด
อีกสองวันครับอีกสองวันหมดแล้วครับก็จริงๆก็ต้องขอบคุณครับขอบคุณ GMMTV ครับขอบคุณพี่ถามากๆที่ คือถ้าไม่มี GMMTV ไม่มีพี่ถาก็คงไม่มีไบร์ท วชิรวิชญ์ในวันนี้แน่นอนครับก็ต้องขอบคุณที่ให้โอกาสให้ประสบการณ์ผมในตลอดและเวลาห้าปีที่ผ่านมาเลยก็ตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปแล้วก็ทำผลงานดีๆมาให้ทุกคนได้ติดตามกันเหมือนเดิม
มันตัดสินใจนานไหมอะคะไบร์ทกว่าจะ
ครับ นานครับนานครับผมว่า มันเป็น มันเป็นก้าวใหญ่ของชีวิตเหมือนกันแต่ผมรู้สึกว่าในวัย
อืม
ยี่สิบหก ปีผมเริ่มที่จะอยาก เหมือนขยับ step ไปนอกจากที่จะเป็นแค่ศิลปินผมอยากที่จะทำค่ายเป็นของตัวเองครับ
คือจริงๆคือมาเปิดบริษัทที่ทำ ทำค่ายอย่างเงี้ย
ครับ ทำค่ายเป็นเหมือน
ทำเป็นแบบไหน
เป็นเหมือน artist management เนี่ยแหละครับแล้วเราก็ตั้งใจที่จะทำเป็นค่ายเพลงด้วยครับ
อ่าอ่า อ๋อจะเป็นบอสอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
<laughs> เป็นท่านท่านประธานอย่างเงี้ย
อยากอยากเริ่มทำรู้สึกว่าที่เราได้เริ่มทำในช่วงเวลาที่เรายังเด็กยังมีไฟยัง ยังแบบมีเวลาอะไรครับผมรู้สึกว่ามันก็เป็นเป็นก้าวที่ดีในการที่จะทำในช่วงวัยนี้
อ้าวแต่แปลว่าไบก็ต้องหา นักแสดงหา
ครับ
หาน้องๆเข้ามา
ก็ ผมว่าในช่วงแรกมันคือช่วงการเซตระบบโดยการ
อืม
มีผมเป็น
อ่าอ่าอ่า
เป็นศิลปินก่อนอะไรเงี้ยแต่ถ้าหลังจากนี้มันเริ่มที่จะลงตัวขึ้นอะไรขึ้นเราก็อยากที่จะเริ่มดูแลศิลปินคนอื่นๆด้วย
อืม
ครับ
เรียกว่าตอนนี้เป็นนักแสดงอิสระค่ะถ้าหลังหลังวันที่ยี่สิบเอ็ด
ใช่ครับใช่ใช่เป็นเป็นอย่างนั้นครับ
ไม่ได้แบบว่า เอ้ย ไปอยู่ยังไง
อ๋อไม่ครับจริงๆจริงๆก็จะมีเป็น artist artist management ของตัวเองแหละแล้วก็สามารถร่วมงานได้กับทุกๆคนทุกๆค่ายเลยครับ
อืม
จริง ๆ ทางค่ายเขามีเสนอข้อเสนออะไรแบบให้เราอยู่ต่อไหมครับตอนแรก
ครับ อ๋อก็มีจริงๆมีคุยมีคุยกันมีคุยกันตลอดครับแต่ว่าด้วยเอ่อเหมือนผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องทิศทางของตัวเองแล้วแต่มันคือเรื่องที่เราอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองด้วยมันก็เลยการการออกมาทำตรงนี้มันเลยเป็นเหมือนเป็นก้าวใหม่มากกว่า
คือจริงๆเรียกว่ามองอนาคต
ใช่ครับจริงๆอันนี้คือเป็นเป็นโปรเจกต์ระยะยาวเลยคือเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าอยากจะทำไปแบบ
มากขึ้น
นานๆเป็นเป็นสิ่งที่อยากเป็นธุรกิจอยู่กับอยู่กับตัวผมไปอะไรเงี้ย
ถามถึงเรื่องเซ็ตแฟชั่นล่าสุดหน่อย
เซนไหน
อืม ซีเคอะค่ะ
ซีเค เหรอ อ๋อครับ
โอ้ยไม่กล้าถามนะว่ากี่เซตไหน
ถ่ายหลายช่วงนี้ช่วงนี้ถ่ายเออ
อ่า ลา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 
เรียกได้ว่าทำเอาสาวๆกรี๊ดมาก
โอ้ครับ
ไม่จริงเหรอ
<laughs>
เดี๋ยวแบบไปไปให้พี่ insert เองหรือไบร์ทจะ insert ให้
พี่ insert ดีกว่าครับ
อ่า โอเคโอเคอะค่ะ
เอ่อ ก็จริงๆถ่าย ถ่ายมาหลายเดือนแล้วเหมือนกันครับเป็นเป็นโปรเจกต์ลับที่แบบว่า รีบแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเก็บเป็นความลับสุดๆคืออันนี้ต้องบินไปถ่ายที่เกาหลีเลยใช้กองเกาหลีอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบทุกคนก็เก็บความลับกันมากๆเพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่อยากให้ทุกคนแบบปล่อยแล้วทุกคนเซอร์ไพรส์จริงๆอะไรเงี้ย
เออแต่คือคนค่อนข้างคือฮาเพราะโดยปกติไบร์ทก็ไม่ได้เออถอดขนาดนี้นะ
ครับ อืมผมว่ามันมันก็เหมาะสมกับชิ้นงานเนี่ยครับผมรู้สึกว่า ซี เค ก็เป็นแบรนด์ที่เอ่อเขาขายกางเกงในอะเนาะมันก็ต้อง ก็ต้องโชว์มันก็ตามตามสินค้าอะไรเงี้ยครับใช่
เขินไหม
ครับ
เขินไหมเวลาแบบว่าพอคนออกไปคนก็จะแบบ
ผมโอเคนะผมรู้สึกว่ามัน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 อยู่ถูกที่ถูกทางครับผมรู้สึกว่ามันด้วยด้วยชิ้นงานด้วย mood and tone อะไรเงี้ยมันก็ไม่แปลกที่จะที่จะเป็นการถ่ายในสไตล์นี้ครับ
ส่วนตัวชอบไหมเซตเซตเนี้ยที่ถ่าย
ชอบครับชอบมากๆครับจริงๆมีรูปที่ สวยๆอีกเต็มเลยที่แบบว่าเขาไม่ได้เลือกมาใช้เราก็แบบเออ
พี่ พี่ได้ยินมาว่ามีบางบางรูปที่เออ ยิ่งกว่าที่ปล่อยออกมาอีกอะไรอย่างเงี้ยโชว์แบบเออให้เห็น สรีระมากกว่านี้
ก็ประมาณผมว่าผมว่าอยู่แถวๆนี้ครับอยู่แถวๆนี้ครับคือ
อ่าอ่า
คือชีวิตนี้ผมคงอาจคงจะยังไม่ได้ถอดกางเกงยีนถ่ายอะไรขนาดนั้นครับคิดว่าน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละครับ
แต่โดยปกติ เราต้องฟิตหุ่นนะเพราะโดยปกติคุณก็เป็นคนออกกำลังกาย
ช่วงนั้นก็ต้องฟิตเยอะขึ้นครับ คือเราพอเรารู้ว่าเราจะต้องมีโปรเจกต์นี้เราก็แบบใช้เวลาประมาณแบบสองอาทิตย์เหมือนกันในการคุมอาหารและการออกกำลังกายให้มันให้ shape มันดีขึ้นสำหรับการถ่ายครั้งนี้
คือตอนนี้ยังคงสรีระเดิมตอนถ่าย
ด้วยครับด้วยครับ ผมว่าคือมันไม่ใช่แค่เรื่องของ ซี เค แต่ว่าผมมีหนังที่ถ่ายด้วยที่ต้องการหุ่นประมาณนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนเป็นแบบยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวไปเลยครับ
แต่ว่าจะได้เห็นอีกไหมคะ หลังจาก ซี เค แล้ว
รอติดตามครับ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube Top DARA ด้วยนะคะ